สวัสดีค่ะพี่น้องท้องถิ่นไทยค่ะวันนี้ตู่ก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นระเบียบที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างที่ต้องแก้ไขตามระเบียบการเงินของพวกเราระเบียบใหม่พวกเราน่าจะรู้นะคะระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นฉบับล่าสุดที่ไปยกเลิกระเบียบการเงินของพวกเราตั้งแต่ปี47ปี48ปี58ปี6ยกเลิกไปเลยทีนี้ระเบียบตัวนี้ น่าจะแก้ไขให้มันทันสมัยขึ้นเกี่ยวกับการจัดซื้อจ้างกรณีที่เป็นกรณีเร่งด่วน นะคะดำเนินการ โดยที่ไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนแล้วไม่อาจดำเนินการตามปกติได้ทันนะคะทีนี้ มันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 ข้อ 79 วรรค 2 ค่ะ 79 วรรค 2 นั่นก็คือเป็นพัสดุที่เราต้องจัดหาเป็นกรณีที่เร่งด่วนไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนและไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติได้ทันแต่มีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างนั่นก็คือไม่เกิน 500,000 บาทมันก็จะมาสอดคล้องกับระเบียบการเงินใหม่ของพวกเราที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นมานั่นก็คืออยู่ในระเบียบการเงินข้อที่เท่าไหร่เอ่ยข้อที่ 54 นะคะวรรค 2 กำหนดไว้ ในบทวรรคแรกของ 54 ก็กำหนดว่าการเบิกเงินในงบดำเนินงานนะคะให้กระทำการเบิกจ่ายได้ตามงบประมาณที่ได้รับอนุมัติและให้มีหลักฐานแสดง ว่าเงินจำนวนที่ขอเบิกนั้นถูกต้องตามวัตถุประสงค์และเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้แต่ทีนี้ในวรรค 2 ของ 54 ก็จะกำหนดไว้ว่านะคะการเบิกเงินตามวรรค 1 นั้นนะคะหากมีความจำเป็นเร่งด่วนที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายไว้นะคะและไม่อาจดำเนินการตามปกติได้ทันผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นอาจทดรองจ่ายไปก่อน นะคะก็ได้นะคะในกรณีที่วงเงินไม่เกิน 500,000 บาทแสดงว่า2อย่างเนี่ยระเบียบเราของเราระเบียบการเงินเราแก้ไขให้มันสอดคล้องกับการจัดซื้อจ้างกรณีที่มีความเร่งด่วนนะคะฉุกเฉินที่ไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนและไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามขั้นตอนปกติได้ทันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวงเงินในการจัดซื้อจ้างเช่นยางแตกท่อประปารั่วหม้อน้ำระเบิดหม้อไฟระเบิดถ้าเกิดไม่เกิน 500,000 เนี่ยให้ เจ้าของผู้รับผิดชอบดำเนินการสำรองเบิกจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็มาขออนุมัติเบิกจ่ายในภายหลังนะการเบิกจ่ายลักษณะนี้เราก็อาจจะแนบ อะไรคะ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีลักษณะนี้นะคะที่เป็นหลักฐานบิลเงินสดลักษณะที่เราได้จ่ายเงินให้แก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างไปแล้วก็มาขออนุมัติเบิกนะคะเป็นกรณีที่เราสำรองจ่ายเงินไปก่อนแล้วเขาก็มีบิลเงินสดใบเสร็จรับเงินส่งมาที่เราเราก็เอาใบเสร็จรับเงินและหลักฐานพวกนี้แหละค่ะมาบันทึกขออนุมัติเบิกจ่ายเพราะเราได้สำรองจ่ายไปแล้วขออนุมัติเบิกจ่ายให้แก่ที่นี้ไม่ใช่ให้แก่ใครนะคะในกรณีที่เราอย่างเช่นวราภรณ์เนี่ยได้สำรองจ่ายเงินไปแล้วเป็นกรณีค่ะเป็นค่าปะยางรถจำนวนเท่าไหร่คะจำนวน300 บาทปะยางเนี่ย เราได้จ่ายให้กับร้านไหนร้านสออะไหล่ยนต์นะคะเราก็ขอเบิกจ่ายตามบิล ส่งของหรืออะไรคะหรือใบเสร็จรับเงินที่แนบมาพร้อมนี้โดยครั้งนี้ต้องขออนุมัติเบิกจ่ายให้แก่วราภรณ์เนื่องจากวราภรณ์ได้สำรองเงินจ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วอันนี้เป็นการสำรองจ่ายเพราะฉะนั้นเวลาสำรองจ่ายเงินนะคะเราก็ขออนุมัติเบิกให้แก่ผู้สำรองจ่ายเงินไปได้โดยแนบหลักฐานที่เราได้จ่ายเงินไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายเลยกรณีที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นกรณีเร่งด่วนที่ไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนและดำเนินการจัดซื้อจ้างตามปกติไม่ทันสอดคล้องกับระเบียบการเงินของพวกเราข้อ 54 วรรค 2 กำหนดไว้โอเคนะคะง่ายขึ้นสำรองจ่ายได้เลยค่ะแล้วเบิกมาให้คนที่สำรองจ่ายเงินไปเลยโอเคนะคะ